สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในรายการ 5 นาทีกับเรื่องเล่าฟุตบอล เส้นทางสู่แชมป์พรีเมียร์ลีก ก็เรียกได้ว่าท้ายสุดสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ เกมในสุดสัปดาห์ที่จะมาถึงนะครับก็จะเป็นนัดสุดท้ายของลีกเมืองผู้ดีแล้วนะครับเส้นทางการลุ้นแชมป์ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเหลือม้าเพียง2ตัวสุดท้ายเท่านั้นนั่นก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็อาร์เซนอลนะครับที่มีการขับเคี่ยวกันอย่างดุเดือดจนกระทั่งนัดสุดท้ายกันเลยจริงๆนะครับซึ่งตารางคะแนนนะครับก็เพิ่งสลับสับเปลี่ยนกันเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเพราะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยสามารถเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปได้นะครับทำให้พวกเขานะครับมี 88 คะแนนก็ขยับขึ้นแซงหน้าอาร์เซนอลไปที่ 2 คะแนนด้วยกันนะครับก็เรียกได้ว่าต้องมานั่งลุ้นกันในนัดสุดท้ายนะครับสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ก็สมกับการนะครับเป็นลีกอันดับหนึ่งของโลกลูกหนังนะครับสำหรับลีกเมืองผู้ดีก็เรียกได้ว่าขับเคี่ยวกันจนนัดสุดท้ายเลยนะครับเพราะว่าลีกอื่นๆเนี่ย top five ลีกก็ต่างก็ได้แชมป์กันไปในช่วงก่อนหน้านี้แล้วนะครับบางทีมเนี่ยได้มาก่อนหลายนัดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นของบุนเดสลีกานะครับแล้วก็จะมีทางอินเตอร์มิลานนะครับของเกาโชเซราอิตาลีก็คว้าแชมป์ไปได้แล้วเช่นเดียวกันแล้วก็จะมีลาลิก้าสเปนนะครับก็จะเป็นทางเรอัลมาดริดที่ก็เพิ่งคว้าแชมป์ไปเช่นเดียวกันแล้วก็ลีกเอิงนะครับก็เป็นทางปารีสแซงต์แชร์แมงที่คว้าแชมป์ไปในฤดูกาลนี้ส่วนพรีเมียร์ลีกเนี่ยต้องมาลุ้นกันในนัดสุดท้ายก็เรียกได้ว่ามันจนหยดสุดท้ายจริงๆนะครับส่วนเกมสุดท้ายของฤดูกาลนี้นะครับก็จะแข่งกันในวันอาทิตย์ที่ 19 พฤษภาคมเวลา 22 นาฬิกานะครับหรือว่า 4 ทุ่มบ้านเรานั่นเองก็จะมีเกมที่น่าสนใจนั่นก็คือเกมของอาร์เซนอลที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเอเวอร์ตันนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งก็จะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมก็เป็น2ทีมนะครับที่จะทำการลุ้นแชมป์กันในนัดสุดท้ายก็ต้องเรียกได้ว่าทั้งคู่นะครับต่างก็เจองานไม่ยากด้วยกันทั้งคู่เพราะว่าทั้งเอเวอร์ตันแล้วก็เวสต์แฮมเนี่ยก็ไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูสถิติเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับก่อนเกมที่อาร์เซนอลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้กับเวสต์แฮมนะครับก็ในช่วง 5 นัดหลังเนี่ยก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่าอาจจะไม่ใช่งานยากสำหรับอาร์เซนอลนะครับในการพบกับเอเวอร์ตันเพราะว่าจากสถิติการพบกัน 5 นัดหลังสุดเนี่ยอาร์เซนอลสามารถชนะไปได้ถึง 4 นัดด้วยกันนะครับส่วนเอเวอร์ตันเนี่ยสามารถชนะได้แค่นัดเดียวเท่านั้นซึ่งก็มีจำนวนประตูทั้งหมดนะครับก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่ายิงกันถล่มทลายนะครับอาร์เซนอลยิงไปได้ถึง 12 ประตูด้วยกันส่วนเอเวอร์ตันเนี่ยสามารถเจาะสกอร์ทีมเดอะกันเนอร์ได้เพียง 2 ลูกเท่านั้นครับก็เรียกได้ว่านะครับแทบจะผูกปีขาดเอาชนะทีมทอฟฟี่สีน้ำเงินไปได้นะครับสำหรับอาร์เซนอล ส่วนในนัดนี้นะครับผมก็เชื่อได้เลยนะครับว่าจาก passion ความมุ่งมั่นในการที่จะคว้าแชมป์ที่รอคอยเนี่ยอาร์เซนอลเองก็จะสามารถเก็บชัยชนะเหนือเอเวอร์ตันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าไม่ได้แชมป์ในครั้งนี้แล้วจะได้ครั้งไหนล่ะครับเพราะว่าอาร์เซนอลเองก็เข้าใกล้เรียกได้ว่าเข้าใกล้กว่าปีที่แล้วแล้วนะครับเนื่องจากในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยอาร์เซนอลก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายนะครับเพราะว่านำมาอยู่ตลอดแล้วก็มาสะดุดในช่วงท้ายแล้วก็ไปแล้วไปรับเลยครับส่วนในฤดูกาลนี้เนี่ยพวกเขาเองก็สามารถหาจุด turning point นะครับสามารถกลับมาได้ไวแล้วก็สามารถกลับมาเข้ารูปเข้ารอยในการลุ้นแชมป์ได้อีกครั้งหนึ่งส่วนทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ในนัดสุดท้ายนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าอาจจะไม่ใช่งานยากสำหรับพวกเขานะครับเพราะว่าในช่วงหลังเนี่ยก็คล้ายๆอาร์เซนอลแหละครับเป็นการผูกปีขาดในการชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับก็5นัดหลังสุดก็ชนะไปถึง4นัดด้วยกันนะครับมีเสมอแค่นัดเดียวเท่านั้นก็เรียกได้ว่าโอ้โหอันนี้มีความน่าสนใจนะครับเพราะว่าผลิตสกอร์ได้เท่ากันเลยนะครับที่12ประตูแต่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยจะเสียประตูเยอะกว่าครับเพราะว่าเสียให้กับเวสต์แฮมไปถึง4ประตูแต่ก็อาจจะไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับพวกเขานะครับเพราะว่าพวกเขาเองเนี่ยก็สามารถผลิตสกอร์ได้เยอะเช่นเดียวกัน ส่วนในนัดนี้นะครับถ้าพวกเขาเองไม่พลาดที่จะเก็บชัยชนะนะครับพวกเขาก็จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปครองได้อีกครั้งหนึ่งส่วนเดอะกันเนอร์เนี่ยก็ต้องมาลุ้นให้ทีมเรือใบสีฟ้าพลาดท่าครับไม่แพ้ก็เสมอพวกเขาถึงจะกลับมามีลุ้นนะครับแล้วก็ไปรอวัดลูกได้เสียกันในช่วงท้ายอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เรียกได้ว่ามีการขับเคี่ยวกันแบบสุดมันจริงๆนะครับในฤดูกาลนี้ วันอาทิตย์นี้นะครับเราก็มารอลุ้นกันนะครับเวลา 4 ทุ่มก็จะแข่งพร้อมกันทุกคู่ก็เรียกได้ว่าจะวัดกันไปเลยนะครับว่าปีนี้เนี่ยจะเป็นทาง The Gunner หรือว่าเรือใบกันแน่นะครับที่จะสามารถคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จจะเป็นอาจารย์หรือลูกศิษย์นะครับในการคว้าแชมป์ในปีนี้ก็เรียกได้ว่า2ปีติดแล้วนะครับที่พวกเขาต้องเผชิญหน้ากันในการลุ้นแชมป์ของศึกพรีเมียร์ลีกจะเป็นแชมป์ที่รอคอยหรือว่าจะเป็นแชมป์อีกแล้วก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับ และส่วนนะครับที่ต้องมาลุ้นกันนะครับไม่แตกต่างจากแชมป์ในฤดูกาลนี้นั่นก็คือพื้นที่ในการไปลุยฟุตบอลทั่วยุโรปนั่นเองนะครับเพราะว่าก็มีการขับเคี่ยวกันนะครับในการแย่งชิงตั๋วใบสุดท้ายนะครับในการไปลุยศึกยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่าเหลืออยู่3ทีมด้วยกันก็จะมีทางท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับแล้วก็เชลซีแล้วก็อีกทีมนึงนะครับก็จะเป็นทางนิวคาสเซิลนั่นเองนะครับก็อีกทีมนึงก็มีลุ้นมาไกลๆนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ก็ไม่น่าเป็นไปได้นะครับเพราะว่าประตูได้เสียของพวกเขาเนี่ยติดลบอยู่3นะครับซึ่งเป็นรองทั้ง3ทีมบนนะครับที่ต่างก็มี ประตูได้เสียที่ค่อนข้างดีนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยติดลบไปอยู่ถึง3ลูกด้วยกันนะครับแต่ว่าในส่วนของ3ทีมบนเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าบวกกันแบบกระจุยกระจายนะครับก็จะบวกเยอะสุดก็จะเป็นนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับอยู่ที่21ลูกด้วยกันซึ่งถ้าในนัดสุดท้ายเนี่ยพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะได้นะครับแล้วเชลซีพลาดท่าแพ้พวกเขาก็จะได้พื้นที่ในการไปลุยฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเชลซีเก็บผลเสมอหรือชัยชนะได้เนี่ยพวกเขาก็น่าจะอดไปเล่นแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลถ้วยยูโรปาลีกส่วนแมนยูนะครับถึงแม้ว่าจะเก็บชัยชนะในนัดสุดท้ายได้เนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าน่าจะไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วนะครับสำหรับในฤดูกาลนี้ก็น่าจะเป็นทางนิวคาสเซิลเชลซีแล้วก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับที่ยังรอลุ้นกันอยู่ว่าใครจะมีการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนตำแหน่งกันหรือไม่นะครับแต่ว่าภาษีที่ดีที่สุดในการไปเล่นยูโรปาลีกเนี่ยก็น่าจะเป็นฝ่ายท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับที่มีคะแนนอยู่63แต้มด้วยกันตามมาด้วยนะครับเชลซีที่มี60แต้มซึ่งถ้าหากว่า2ทีมบนเนี่ยไม่แพ้ด้วยกันทั้งคู่นะครับก็จะได้ตั๋วไปเล่นยูฟ่ายูโรปาลีกอย่างแน่นอนแล้วนะครับส่วน top four เนี่ยก็คงไม่ต้องไปลุ้นอะไรกันมากแล้วล่ะครับเพราะว่ามีคะแนนห่างถึง5คะแนนด้วยกันนะครับสำหรับแอสตันวิลล่าก็พื้นที่ top four นะครับก็จะมีแมนเชสเตอร์ซิตี้อาร์เซนอลลิเวอร์พูลแล้วก็แอสตันวิลล่านะครับที่จะได้ไปลุยในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกส่วนอันดับที่5อันดับที่6แล้วก็อันดับที่7นี่ก็มารอลุ้นกันนะครับว่าใครจะสามารถไปเล่นยูฟ่ายูโรปาลีกได้นะครับ ในส่วนของทีมที่ลุ้นหนีตกชั้นเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็การันตีนะครับในการตกรอบไปแล้วแล้วก็ตามมาด้วยนะครับทีมอย่างเบอร์ลี่นี่ก็ตกไปแน่นอนแล้วนะครับส่วนทางลูตันเนี่ยก็ไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วนะครับผมว่าเพราะว่าประตูได้เสียเนี่ยติดลบเยอะมากนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยไม่น่าจะสามารถตาม Nottingham Forest ในช่วงท้ายได้นะครับก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่าทีมโซนท้ายตารางเนี่ยก็ตกชั้นไปอย่างแน่นอนแล้วนะครับแบบว่าการันตี 100% นะครับ3ทีมนั่นก็คือลูตันเบอร์ลี่แล้วก็เชฟฟิลด์นั่นเองนะครับ ก็วันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของการลุ้นแชมป์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้เพื่อนๆคิดว่าจะเป็นเดอะกันเนอร์ของมิเกลอาร์เตต้าหรือว่าจะเป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ปกวาร์ดิโอลานะครับก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้สำหรับวันนี้นะครับหากว่าใครที่ชื่นชอบก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเรื่องเล่าฟุตบอลด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับทางช่องเรื่องเล่าฟุตบอลเนี่ยก็มีปุ่ม Super Thanks แล้วนะครับก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks เข้ามาสนับสนุนช่องเรื่องเล่าฟุตบอลได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ